สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้บ่าวซนกะลงแปลงมันนะครับ แปลงนี้นะครับ คือมันระยองเจ็ดสิบสองนะครับ ในแปลงนี้ที่เจ้าของแปลงปลูกนะครับ แล้วก็มีพันธุ์นี่ถามกับบ่รู้จักพันธุ์นะครับ แต่ว่าต้นใหญ่สูง แต่เบิ่งลักษณะนะครับ เบิ่งลักษณะแล้ว ค่ายมันระยองหนึ่งนะครับ ระยองหนึ่งนะครับ คือ พันธุ์มันระยองที่ออกมาจากศูนย์วิจัยพืชไร่ จังหวัดระยองนะครับ สำหรับระยอง มีระยองหนึ่งระยองห้าระยองเจ็ด ระยองเจ็ดสิบสองนะครับ ที่ออกมาจาก ศูนย์วิจัยพืชไร่เกษตร พืชไร่ระยองนะครับ มีระยองสิบหนึ่งนะครับ ซึ่งคล้ายๆกันนะครับ แต่ละสายพันธุ์คล้ายๆกันระยองหนึ่ง นะครับระยองหา ระยองหาต้นจะเตี้ยนะครับระยองหาระยองเจ็ดสิบสองต้นสูง คล้ายกันกับระยองหนึ่งนะครับ แต่ว่า ระยองเจ็ดนะครับระยองเจ็ดจะแตกต่างจาก พันธุ์ระยองทุกสายพันธุ์นะครับ แตกต่างตรงที่ใบนะครับ แต่ว่าลำต้นบ่ค่อยแตกต่างนะครับสำหรับต้นนี้ ดูแล้วลักษณะคือ ระยองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลอง ขยายพันธุ์ในแปลง อีกที่นะครับ เดี๋ยวบาวโซนจะเอาไปขยายพันธุ์ เบิ่งในแปลงของบาวโซนว่าหัวจะเป็นจังไดมื้อนี้ก็จะให้ดูหัวนะครับ จะให้เบิ่งหัวมัน มันพันธุ์นี่นะครับ ต้นสูงนะครับ พี่น้อง มามาเบิ่งกันนะครับลำต้นสูงนะครับ ยอดเป็นสีม่วง นะครับ สำหรับ พันธุ์ระยองหนึ่งนะครับ ลักษณะ ลำต้นนะครับลำต้น เป็นสีเขียวเงินนะครับลำต้นสีเขียวเงิน ใบสีเขียวยอดอ่อนสีม่วงนะครับ ก้านจะออกม่วงคือกันนะครับ ลักษณะแล้วคล้ายครับมันพันธุ์ ระยองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูหัวมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะหัวนะครับกับหัว ก็ได้พอสมควรนะครับ สำหรับ มันพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็หัวโตพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไป ทดลอง เอาไปขยายพันธุ์ในแปลงบาวส้นดูนะครับ ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ว่าหัวจะใหญ่จะดกบอนะครับ แต่ว่าแป้งนั้นได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม สำหรับ สายพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าก็ได้อยู่นะครับ ก็จะลองดูนะครับจะไป ขยายพันธุ์ลองดูนะครับสำหรับ ในมื้อนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ